สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แม็กแฟ็คเตอรี่ ในวันนี้จะพาทุกท่านมาอยู่กับ Spirit of Fire จากเรื่อง Magic Knight Rayearth โดยสินค้าในวันนี้จะเป็นสินค้าจากไลน์ โมเดลอย จากค่าย Good Smile ด้วยสินค้าในวันนี้นะครับเป็นสินค้าของคุณเหว่ย พิทักษ์ ฟังปัญญาโรจน์ ที่ส่งให้ทางผมประกอบให้ ผมจึงถือโอกาสขออนุญาตที่จะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปเลยครับ เราไปรับชมภาพหน้ากล่องกันเลยครับ ในส่วนหน้ากล่องจะเป็นภาพวาด Spirit of Fire ลอยอยู่กลางอากาศบน background สีดำและมีเปลวเพลิงอยู่ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นภาพสินค้าแบบประกอบเสร็จแล้วที่น่าจะทำการลงสีเรียบร้อย ด้านข้างกล่องทั้งสองด้านจะเป็นภาพส่วนหน้าของตัวสินค้า หัวกล่องทั้งสองด้านจะเป็นภาพจากหน้ากล่อง แต่เป็นการจัดวางคนละแนว เราไปเปิดกล่องดูแผงของตัวสินค้ากันเลยครับ ในส่วนของใบประกอบถูกพิมพ์บนกระดาษอาร์ตมันแบบหนา ซึ่งเรียกได้ว่าถูกจัดพิมพ์มาอย่างดีมากเลยครับ เราไปรับชมสินค้าที่ประกอบเสร็จแล้วกันเลยครับ รายละเอียดถูกจัดเต็มทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนปีกก็ใช้ชิ้นส่วนใสรูปแบบเปลวเพลิงมาประดับตกแต่ง ที่สำคัญตัวสินค้ายังมีการใช้ชิ้นส่วนใสประดับตามจุดต่างๆบนร่างกาย อาทิเช่น ส่วนไหล่ หน้าอก หัวเข็มขัด ข้างเอว และที่สำคัญตัวสินค้ามีการลงสีสำเร็จมาที่ส่วนหัวและส่วนดาบมาให้อีกด้วย ในส่วนของจุดขยับต้องขอบอกว่าตัวสินค้าทำออกมาได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าบางจุดมันแน่นจนเกินไป ขยับทีก็กลัวจะหัก และแน่นอนว่าตัวสินค้าก็ได้แถมมือมาให้ถอดเปลี่ยนสำหรับเล่น สรุปโดยรวมตัวสินค้าทำออกมาได้ดี ทั้งการแยกสีและการแบ่งชิ้นส่วน ส่วนไหนแยกสีไม่ได้ พี่ก็เล่นทำสีมาให้เลย เรียกว่าต่อดิบก็สวยและตั้งโชว์ได้เลย